สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่ค่ะวันนี้นะคะก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะก็คือวันที่ 23 เมษายนใช่ไหมเป็นวันเกิดของใหม่เองแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะก็แบบ ก็ส่งของขวัญมาให้เราแล้วแบบรอลุ้นมากว่าคืออะไรตอนนี้ของขวัญมาถึงแล้ว ให้เดาเหรอน่าจะเป็นหมอนไหมทุกคน มาแกะกันเลยดีกว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้น แกะไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ มาจ้า ฉันกลัวว่าฉันจะแกะโดน ตื่นเต้นเนาะ แกะโดนของข้างในเหลือเกิน โอ้โห กลัวมากนะเนี่ย คือแบบเขาก็แค่ถามที่อยู่เราอะเนาะแต่เราว่าเขาต้องซื้อไปอะไรใช่ไหมเอ้ย อย่า ทุกคนฉันตัดโดนของข้างในหรือเปล่าเนี่ย ตึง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  ตึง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  ตึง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  ดึง ดึงดึง เป็นหมอนหน้าน้องแบมมาทุกคน หมอนหน้าน้องแบมมาทุกคนหมอนหน้าน้องแบมมาน่ารัก ไอ้เต้าไอ้เต้าของแม่ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้า ลูกแม่ น่ารักอะทุกคนนี่ไงของขวัญที่พี่ตุ๊กส่งมาให้นะคะเป็นหมอนหน้าแบบแฟนเขาเรียกอะไร fan art ของ น้องแบมนะคะรูป ที่แบบแฟนๆของน้องแบมทำมาให้แบบเป็น fan art ของแฟน ของอากาเซ่ที่แบบทำมานะคะทุกคนค่ะโอ้น่ารักมากน่ารัก ลูกแม่ คิดถึงลูกจริงๆ ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากเลยนะคะที่แบบส่งของขวัญแบบน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ก็คือแบบชอบมากก็คือแบบลูก <laughs> ลูกก็คือแบบน่ารักมากชอบยังไงก็ขอบคุณพี่ตุ๊กมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบ อวยพรกันเข้ามานะคะแล้วก็แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบทุกคนได้อวยพรมาให้ไม่ว่าจะเป็นให้ของขวัญวันเกิดมาหรือแม้แต่ทั้งคำอวยพรก็แล้วแต่นะคะขอให้ พรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกลับไปหาทุกคนเป็นร้อยเท่าพันเท่าพันทวีคูณเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กอีกครั้งนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดอันนี้คือแบบชอบมาก แต่จะหยิกแบบหมั่นไส้แบบหมั่นไส้อะทุกคนเข้าใจไหมแบบไม่ใช่หมั่นไส้ยังไงนะแบบไอ้เต้าแบบอยากจะหยิกแก้มอยากจะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันเขี้ยวอะทุกคนมันเขี้ยวอะบอกไม่ถูกแต่แบบน่ารักขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะคะยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาสก็เจอกันที่ราชมังเจอกันที่กรุงเทพนะจ๊ะไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs>